สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่โคกหนองนา อี พี ที่สี่นะครับผมนะก็วันนี้นะครับเราจะไปขนหินบนภูเขานู้นนะครับผมนะทุกคนภูเขาโคตรสูงนะแล้วก็ทางขึ้นนี่แม่งโคตรลำบากลำบนนะครับผมนะก็วันนี้ก็มากับคุณศักดิ์ชัยอีกเช่นเคยนะครับอ่าคุณศักดิ์ชัยมาขับแมคโครให้เรานะครับผมส่วนเราก็จะขับคันนี้ครับจีก้าสุดหล่อสิบสองล้อคู่ใจนะครับไปครับคุณศักดิ์ชัยพร้อมหรือยังครับ อันนี้จะให้ใครนำนะครับนี่ให้คุณศักดิ์ชัยนำหรือเปล่าครับ
ครับ
<laughs> โอเคครับไปเลยครับมาเดี๋ยวพี่ตามตูดก็ได้มา มามา จัดสามชาหน่อยละกัน พอละ ไปไป นี่ครับ เทรลเลอร์คู่ใจของคุณศักดิ์ชัยเขานะครับอันนี้ เอ้ยว่ะ อันนี้บอกเลยครับมีเทอร์โบด้วยนะครับผมนะ ไปกันเลยครับขึ้นเขาอีกแล้วครับวันนี้วันนี้เราเอาพ่วงมาด้วยครับผมไม่รู้ว่า มันจะเป็นยังไงนะครับผม เอาพ่วงมาด้วยนี้ลำบากแน่นอนครับขึ้นเขาบอกเลยครับ มันแน่นอนฮะสำหรับคลิปนี้ เอาพ่วงมาด้วยก็คือแบบ จะให้มันคุ้มเอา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 
อ๋อ
เอาเป็นรอบป้ายรถเมล์แล้วครับคุณศักดิ์ชัย
พี่ไม้พี่ไม้ขึ้น
เดี๋ยวพี่ไปรอตรงนู้นแล้วกัน
พี่ไม้
อะไรนะ
พี่ไม้ขึ้น ขึ้นทางขึ้นก็ได้ครับ
ทางขึ้นเหรอขึ้นทางขึ้น
ขึ้นเลย
อ๋ออ๋อโอเคโอเค ไอ้ขึ้นทางลงไม่ใช่เหรอ
แค่นั่นแหละ
เออ
อยากจะบอกว่าขึ้นสวนขึ้นอะไรขึ้นทางลำบาก
เออขึ้นสวงแล้วรถเองจะขึ้นไหวปะน่ะ เอเจ็ดร้อยเองอะ
ไว้ไม่ไหวเดี๋ยวค่อยไม่ไหวเดี๋ยวค่อยเดินนะ
เออ ไอ้มันมันอยู่ตรงไหนนะจำทางไม่ได้แล้วว่ะเอาจริง
เดี๋ยวเลี้ยวขึ้นตรงนี้ไปก่อนนะ
โอเคครับ ได้ยินเสียงเกมเปล่าทุกคนน่าจะได้ยินอยู่นะ เสียงเกมก็น่าจะดังอยู่นะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยรอฟุตบาทไปแล้วครับผม เอ้มาแล้วเว้ยเทเลอร์เรา ที่แรกว่าจะไม่เอาตัวลูกไปนะแต่ว่า <laughs> มันไม่คุ้มไงทุกคน วิ่งเที่ยวเดียวนี่คือแบบโคตรนานนะครับผมแล้วจะขนไปเทตรงนั่นแหละทุกคนไอ้ไอ้ตรงทางเข้าโคกหนองนาเรานั่นแหละครับ เออตรงไปใช่ไหมปาล์ม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมนำไปก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมนำไปก็ได้
ตรงตรงไปใช่ปะ
ครับ เลี้ยวซ้ายซอยหน้า
ไหนวะอ๋อนี่เหรอ
เดี๋ยวผมนำไปก็ได้เดี๋ยวผมนำไปครับ
ซอยไหนวะอ่าไปเลยไปเลย อ่าไปครับไปครับ เฮ้อ๋อตรงนี้นี่เอง ไปครับผม แน่ใจเหรอครับคุณศักดิ์ชัย ว่ารถคุณจะขึ้นไหว
ไม่ใจครับ นี่อันนี้ไม่แน่ใจครับ
<laughs>
น่าจะได้เดินขึ้นไปแล้ว
ไม่เป็นไรมันมันไม่ไกลเท่าไหร่หรอกถ้าลงทางเนี้ยเอ้ยถ้าขึ้นทางเนี้ยมันไม่ไกลเท่าไหร่ใกล้ๆเอง มันอยู่ตรงไอ้เถียงนาเล็กๆอ่ะทางขึ้นอ่ะผมพี่พี่จำได้อยู่
ผมเล่นประจำอยู่แบบเนี้ยเมื่อก่อน
อ๋อ อันนี้แล้วใช่ไหมชำนาญแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ รถไฟท่อดังจังวะ
รถพี่นี่แหละ
ด้านหลังอะ ดังฟู่ดังฟู่เลยอะ
<laughs> เทอร์โบเทอร์โบ เทอร์โบครับคันนี้ เสียงเทอร์โบหวานๆนะฮะ แต่สามชาติลั่นๆครับเพลงมันๆเบ็ดนิ่มๆนี่ฟังเป็นพาทุกคนเนี่ยแต่ผมเปิดเพลงให้ฟัง
ไม่ต้องเปิดไฟนะครับ
นี่ ดงดีดงครับโดดีดง เอ้ยเสียงเบสนี่คือแบบ เคาะขี้หูได้เลยอ่ะ นุ่มมาก อ๋อตรงนี้ใช่ไหม เปิดเพลงขึ้นเขานะฮะ โหเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ารถเราจะขึ้นภูเขาไหวหรือเปล่านะครับ ครั้งแรกที่เอารถพ่วงสิบสองล้อขึ้นเขานะครับ อ๋อ มีกิ่งไม้ขวางทางใช่ไหม
ทำไมมันหยิบไม่ได้อะ
หยิบได้เนี่ยพี่หยิบได้อยู่เนี่ยไหนนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลองไปหยิบให้ อ่ะ อ่ะ ได้ละ ไปเลยไปเลย เอ้ยปิดเพลงดีกว่าป่ะ <laughs> โอ้ยสะพานจะหักบ้านนอนี่ สะพานไม้ซะด้วย
อ๋อ
จิบหายแล้วเอาเอาเอาถอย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  เอาติดอ่ะ
รถยนต์อะไร
เอาอะไรครับ อันนี้เพิ่งเริ่มต้นนะครับท่านผู้ชมนะ เพิ่งเริ่มต้นนะครับผม
เนี่ย ถ้าถ้าของจริงตัวนี้คว่ำไปแล้วเนี่ยไม่เกิด ลงไปแล้วอะ
เออ <laughs>
อือขึ้นไม่ไหวไม่ไหวครับโอเค
นี่แหละเอาพี่ให้เองขึ้นก่อนเอาเอาเอานี่ เฮ้ยเฮ้ยไหวไหมบอกแล้วให้เอาเทเลอร์ตัวแรงพี่มาไม่เอามา <laughs> เอาเรียบร้อยครับเรียบร้อยเรียบร้อยไม่เหลือเอา เจ๊งครับแบบนี้ โอ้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 ไหลไหล <laughs> เบรกเบรกเฮ้ยเบรกโอ้ เอาละครับผมนะ เดี๋ยวไปดูให้คุณศักดิ์ชัยหน่อยสิ อ่ะเป็นไงครับผม ได้ไหมโอ้โหล้อฟรีด้วยอ่ะเป็นไงอ่ะ โอ้โหเย่ อุ้ย โอ้โหรถมันแรงหรือว่าคนมันแรงวะเนี่ย ถามจริง
น่าจะคนครับ
เย็ด เรียบร้อยครับผมไปได้เรียบร้อยมาของเรานี่คือสบายอยู่แล้วครับผม ระดับจีก้านะฮะ ขึ้นแบบนิ่มๆอ่ะทุกคน ไม่อยากจะคุยอะครับน้องๆเนี่ย อันนี้คืออยู่ในซีรีส์โคกหนองนาอยู่นะทุกคนนะอย่าเข้าใจผิดนะ เมื่อคืนนี้คือแบบผม stream แล้วมัน lag ครับทุกคนมันมีปัญหาทางด้านเทคนิคนิดหน่อยนะครับก็เลยแบบหยุด stream ไปนะครับผมขออภัยด้วยนะครับถ้าใครได้ดู stream เมื่อคืนนะ
อย่าเพิ่งขึ้นมานะแป๊บนึง โอเคไหวไหวไหว
โอเคโอ้โห อันนี้คือแบบพี่จอดล้างได้เลยนะเนี่ย เนี่ยน้ำตกไหลใส่พี่แล้วนี่ โอ้โหขึ้นสบายครับดู จิ๊บจิ๊บอะชิวๆอะสำหรับจีก้าเรานะครับ
ชิบหายแล้ว เดี๋ยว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 
เอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเชียร์เสียไส้วับเลยไอ้ปาล์มหล่นไอ้ปาล์มหล่น
<chuckles>
<laughs> เฮ้ยระวังหล่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแล้ว นั่นไงว่าแล้วเป็นไงครับ เป็นไงครับคุณศักดิ์ชัย เอาโหเอ้ยเอ้ย เอ้ย
อือไป
โอ้โห
ไหวไม่ไหวมาดู
เอาเอาดูเอาดูไปไป ดูดู เอาอะไรครับเอาดึงไหมดึงไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชียร์แล้วเฮ้ยโอ้โห โอ้โห
ไม่ไม่ผมผมจะจะไปตั้งหลักใหม่เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรนะ อ๋อไปตั้งหลักใหม่ครับเขาจะขึ้นด้วยตนเองครับผมดู เอาละครับผมเฮ้ยเฮ้ยระวังไหลด้วย ตกผาเอ่อตกหน้าผานะเนี่ย มาลองใหม่ ปื๊ดโอ้ย
เอาดึงหน่อยครับดึงหน่อยดึงหน่อย
เรียบร้อย <laughs> บอกแล้ว ไอเชื่ออาจารย์ไม่เชื่อ เออไป
แต่ตรงนี้มันชันจริงนะโคตรชันเลย
ใช่ใช่ชันเนี่ยไอตรงนั้นเองจะขึ้นไหวเปล่าไปครับไปเอารถเราดีกว่า <laughs> เกือบไม่รอดครับทุกคนนะดีนะมีพลังเดอะฮักอยู่นะฮะ ไปครับถือเคียวแล้วแล้วทีนี้ของเราที่ขึ้นสบายอยู่แล้วครับทุกคน รถมันแรงเนาะ บึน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 โอ้โหโอ้โหเป็นไงครับทุกคน นี่ จีก้าสักอย่างครับยกล้อไปทีนึงนี่เป็นไง ลุยโคลนไปทีนึงครับทุกคนนะ สายบุกเบิกซะเหลือเกินครับสำหรับจีก้าเรานะครับ นี่ขึ้นได้สบายบอกแล้ว
อือ ไหวไม่ไหวอือไหวว่ะ
เฮ้ยสบาย เฮ้ยตรงนั้นขึ้นได้ไหมน่ะเอ้าขึ้นไปแล้วเหรอ โอ้แน่นอนจัด คนแรงกว่ารถอะครับทุกคนดู
หัวจะไปก่อนล้อแล้วครับ
<laughs> โอ้ยตัวนี้นี่คือแบบชันมากนะครับ เอาละ เอาเอาเอาล้อฟรีเอาเอาเอา <laughs> ล้อฟรีเกือบดึงลูกไม่ขึ้นนะฮะทุกคน เชียร์แล้วไงตรงนี้นี่คือแบบผมต้องโยกครับทุกคน เอเคลืมไปว่าเราเอาตัว ตัวพ่วงมาด้วยครับทุกคนนะ บันไลละ ได้ไหมเนาะ มันต้องได้สิทุกคนเรามันระดับฝีมืออยู่แล้วนะ อุ้ยพอดีเป๊ะเลย เอเค สวย เปิดทุกคนดูอุ้ยอุ้ยเป็นไงครับเป็นไง มา มาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว ไหนเราบ่อบ่อหินเราอ๋อนี่ไง
<chuckles>
โอ้โห
ไหลลงเลย
ท่าเดินของเขานะครับผมไม่มีการค้ำครับแบบเดินลงเลยนะฮะ
ไม่ไม่มันเบรกไม่อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวนะ
จะค้ำจะค้ำอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ขับขึ้นไปทางนู้นดีกว่าพี่ว่า เอารถเปล่าเอารถเปล่า
อ๋อจะเลิกขึ้นไม่ไหวอ่ะ
อ่ะจอดตรงนี้ไม่น่าไหลหรอกมั้งไม่ใช่ไหลว่ะ ดึงเบรกมือไว้ครับรถเรารถใหม่ครับสบายใจได้ คันนี้คันนี้เปลี่ยนหัวใหม่ครับผม อันนี้เป็นรถประกอบครับรถประกอบแบบว่าเอาคาซีมาจากอีกคันนึงเอาล้อมาจากอีกคันนึงอะไรประมาณนี้ครับรถประกอบ นะเอาหัว หัวนี้เอามาจากญี่ปุ่นครับทุกคนออกจากตู้คอนเทนเนอร์มาครับแล้วก็เอามาประกอบเลย
กลับไมโครก่อน
ตรงที่เทเลอร์อยู่ โอเค
อ๋อจะจะไปพร้อมกันเลยใช่ไหม
เออไม่ถ้าพี่ไปเองรอนานนะเนี่ย
โอเคเดี๋ยวตักไปพร้อมกันก็ได้
เออ เออพี่ต้องล็อกลูกแล้วป่ะ
ซื้อให้ สักชัยโยก็ได้
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ ถอยรถก่อน เดี๋ยวพี่ล็อกลูกไปเลย เดี๋ยวใส่ตัวลูกก่อนนะ อ่า เอาประมาณไหนประมาณนี้ได้ไหม เฮ้ยทุกคนหน้างานแบบว่าเสี่ยงมากเลยครับทุกคนดู โคตรอันตรายอ่ะ จริง
อู้อันตราย
วุ้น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 โอ้โหแรงได้ใจจริงว่ะกีก้าเรา ไม่ผิดหวังฮะไม่ผิดหวัง เย่พอแล้วเนาะ ล้อลอยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
A few moments later.
ไป พร้อมเดินทางครับทุกคน อันนี้อันนี้ล็อกรถยังครับนี่อ่าล็อกแล้วครับโอเค ไปครับ มาแล้วมาแล้วครับไหนไหนมาดูซิเอ้ยเดี๋ยวพี่ถ่ายฉากไฮไลท์ก่อนนะ เอาเอาเอา เอา เอาไปครับผม อ่าเป็นไงครับ อืมโอ้เกือบขึ้นไม่ไหวครับทุกคนดู
ใครใครอยากดู
โอ้
ไอ้ไหวไหวรถตีมันสักใจบ้างครับ <laughs> หลายคันอยู่นะ
ทีมงานศักดิ์ชัย เกือบสิบคันอ่ะ เอาเอา ไหวบอสนะ <laughs> เอาละครับเปิดไฟขอท้าแล้วครับผมไว้รถพี่ขวางทางเปล่าวะ ไปดูก่อนเดี๋ยวได้ไปนึงน่าจะไม่ขวางเท่าไหร่นะ อ่า อันนี้ให้พี่ไปก่อนใช่ไหม มา
ได้หมดครับ
โอ้ตรงนี้ทางไม่ค่อยดีนะตรงนี้ ขับรถด้วยความระมัดระวังครับ อุ้ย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 เกือบคว่ำว่ะ เอสเค แล้วน้ำตกไหลด้วยครับตรงนี้ อันนี้คือแบบเราใช้รถแบบทุลักทุเลมากครับทุกคน อ่ามาได้อยู่ สะพานก็เสียหักซะเหลือเกิน สะพานไม้ซะด้วยครับทุกคน
หยอดกาวร้อนไว้แข็งแรงแน่นอนครับ
ใช่ครับผมกาวตาช้างกาวร้อน
<laughs>
มาตรงนี้แหละมา
หยอด
มาคุณศักดิ์ชัย ตรงนี้นะใจเย็นๆนะ <laughs> อืนอืนอืนเฮ้ยสวย โอ้โห ฝีมือจัดนะครับ ตอนนี้นี่ขับผมขับภายในได้เลยอะ
พี่ พี่ พี่ไม้มาดูหน่อย
โอ๊ยโอ๊ย อะไรนะ
<laughs> มาช่วยหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยพี่เกือบตกว่ะเมื่อกี้บังต้นไม้ว่ะ
<laughs>
ไปดูคุณศักดิ์ชัยก่อนเป็นไรไหม
ผมจะแซงพี่ไม้แล้วก็ด้านล่างเลย
ไหนไหนไหน ทำอะไรนี่ <laughs> ทำอะไรนี่
<laughs>
โอ้โหใต้แล้ว คนทำก็ สรรหาทำจริงนะ
ไม่พวกเราอะมาวิ่งทำไม
คนทำไม่เท่าไหร่อ่ะคนมาวิ่งกันดี ไปแล้วนะทีนี้
โอ้ยตกอีกแล้วเลย
ต้องเดอะเบรกแล้วครับจังหวะนี้ มาเดี๋ยวพี่มุ่งหน้าไปรอแล้วกัน
เออ
เอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปทางลัดดีกว่า
เราได้พี่ไหมได้ดิ
มาแล้วนี่นี่พี่มาถึงทางลัดละ ขับตามมาเลยพี่ไปไม่เร็ว
ไม่เจอจริงครับผมยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย
โอ้ยโอ้ยจุกโอ้โหโดด เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงรถเองว่ะ อยู่ตรงไหนนี่
กำลังลงทางลาดครับ
อ๋ออยู่หลังพี่นิดเดียวเอง พี่อู้จะคว่ำว่ะเฮ้ย เสียงท่อเพราะมากครับคันนี้บอกเลย ไพเราะซะเหลือเกิน เอ้ยอ๋อแล้วตอนนี้ กลับมาผิดทางฮะทุกคน เทหินเสร็จก็ไปไถนาต่อเลยครับ อี พี หก อันนี้เป็น อี พี ห้า นะทุกคนนะ อย่าเข้าใจผิดนะทุกคนผมอ่ะเข้าใจผิดเองอ่ะ ไปแล้ว เนี่ยพี่มาถึงร้านแฮมเบอร์เกอร์แล้วนี่ ให้จอดรอไหม
ก็ได้ครับ
<laughs> ให้จอดรออ่าโอเคเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่รอแต่เดี๋ยวพี่แอบรอข้างทางแล้วกัน เออเองมาแล้วไม่รอแล้วไปแล้วนะครับ ตัวแม่ใส่อย่างเยอะตัวลูกใส่นิดเดียว แต่แบกอ่ะ มีแต่หินอ่ะ โชคดีแถวนี้ไม่มีด่านนะ ชอบเสียงเทอร์โบมากเลย <coughs> มาแล้วครับมาถึงแล้วนะผม นี่เลย เบรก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 เอียด เฮ้ยเฮ้ยเราต้องไปเทจากด้านในมานี่หว่าลืมไป <laughs> เอาละครับทีนี้ ล็อกลูกถอยไหวไหมน้อเนี่ย เดี๋ยวนะทุกคนนะผมต้องล็อกลูกถอยแล้วว่ะ โอเค ไหวไหมน้อล็อกลูกถอยนี่ โอ้หนักมาก โคตรหนักว่ะ โอ้ยนี่ถ้าเป็นชีวิตจริงนะไอตัวไอตัวอันนั้นอ่ะบิดเชื่อพี่ป่ะปาล์มถ้าถอยถ้าถอยล็อกลูกแบบเนี้ย พี่ว่าบิดอ่ะ
ตัวสามเหลี่ยมหรือเปล่า
เออเออบิดพี่ว่านะ ยังไงยังไงก็บิดอ่ะ ถอยตัวลูกใส่หนักขนาดเนี้ย เอ้าอะไรวะเนี่ย แน่คุณศักดิ์ชัย ได้ ได้
พี่ไม้พี่ไม้เบิร์นยางหน่อยเบิร์นยางหน่อยครับเบิร์นเลย
ได้ครับผม แปนนั่นนั่นโอ้โหเบิร์นยางเหรอครับทุกคน โอ้ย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  อันแน่ เดี๋ยวพี่เทดินก่อน โอเค เทลาดออกมาเลยครับผม เดี๋ยวให้คุณศักดิ์ชัยเขาจัดการตรงนี้นะทุกคน <laughs> นี่ครับเท เทออกมาแบบนี้ทุกคนเทตามทางออกมานะครับ โอเคหมดแล้ว หมดแล้วครับหมดแล้ว <coughs> มา ขอชอบแห้งครับทุกคนขออภัยด้วยนะครับ เป็นหาอะไรไม่รู้ ของปาล์มเทมาถึงนี่ไหมไม่น่าถึงนะพี่ว่า
ไม่ถึงไม่ถึง
นะครับเดี๋ยวเราให้รอเอ่อให้เสี่ยปาล์มใส่ก่อน พี่ว่าถึงตรงทางเลี้ยวพอดี ไม่ถึงด้วยซ้ำ ถึงนะไม่ถึง <laughs> น้อยเกิน เอาถอยครับถอยเลยครับถอยเลยครับ
อ๋อ
ถอยเลยครับถอยเลยครับ <laughs> พอเราน่าจะมาถึงปากทางพอดี เดี๋ยวคุณเดี๋ยวให้คุณศักดิ์ชัยเขาเอารถไถมาไถนะครับ ไว้เป็น อี พี หน้าแล้วกัน อี พี หน้าแล้วกัน อ่าเดี๋ยวนะ ตั้งลำก่อนโอ้โหตรงโค้งนี่เทยากซะด้วยนะดูดิ เหมือนวางยาทุกคนเขาเหมือนวางยาให้ผมอะดู ดูครับ
ไปไหนหนึ่ง
เลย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 ครับทุกคนเลย
เกี่ยวสายไฟไหมเมื่อกี้
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว <laughs> เดี๋ยวเทกลับไปครับผมได้แค่ไหนเอาแค่นั้นฮะ
พี่ไม้พี่ไม้เข้าเข้ามาตรงมานี่เลยครับ
เออนี่แหละ ไปเลย เฮ้ยพี่ว่าสุดพอดีว่ะ สุดไหมน้อ เอ้ยไม่สุดว่ะ เอาละได้แค่นี้ก็โอเคแล้วทุกคน
เอาไปเลยเอา
อ่าเบิร์นช้างเบิร์นยางโชว์ไปทีนึง ปื้อดุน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 โอ้โหครับดูควัน แน่ กลับไปจอดก่อน ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับงานของผมในวันนี้ก็เป็น อี พี ที่ห้านะครับผมนะต้นคลิปผมพูดผิดนะทุกคนก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับ อ่าก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมกับเสี่ยปาล์มนะครับขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมอ่าเสี่ยปาล์มครับปิดคลิปไหมครับ
ก็สำหรับอันนี้นะครับก็
ปิดคลิปไหม
พอแกมแค่นี้นะครับ
เฮ้
ฝากกดติดตาม
อะไรนะพออะไรนะพออะไรนะพอเกียม
<laughs>
โอเคครับทุกคนไว้เจอกัน อี พี ห้าครับผมสำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
เป็นพัน